ครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม
ตัวอะไรอะ
Human fall flat นะครับผม Fall Flat เฮ้ย <laughs> แล้วกูยื้อไม่ได้ด้วย ยื้อไม่ได้ด้วย <laughs> ไป
ไม่เปิดคลิป
เราเข้าไปกัน อุ๊ยเปิดประตูได้ด้วย
ไม่เปิดคลิปหรอ อ๋อ อย่า ไม่เอา
ลอง ลองลงดูก่อน
ก็หน้าประตู
กดกดกด
กดยังไงอะ
กดกดกด
ไงอะ
กดประตู
They will push every button they see.
เอ อ ไงต่อไงต่อ อ๋อ นี่มันคือด่านฝึกซ้อม แม็กเล่นด่านฝึกซ้อมเลยเหรอเนี่ย ไม่เอาไม่ต้องกด ไม่ต้องไปดู บอก
Hand direction.
บอกว่าเสียงมันดัง เนี่ย
As you may have noticed, you will reach for things that you're looking at. If you can't grab something or push
เราไม่ดูแล้วเราจะรู้หรอมันเล่นยังไง ไม่ดูนะ ไม่
ช่วยด้วย
จะผ่านจะผ่านหมดช้อน
เอาพี่ขึ้นหน่อย เอาพี่ขึ้นหน่อย แกขึ้นอะไรปะสู่สนามจริงแล้ว
ไม่มันบอกให้เราสร้างกล่อง
นี่วิธีการกดสองมือ
and grab opportunities with both of their hands.
แม็กมันต้องกดสองคน
คนเดียว
<laughs> มันมีแพนด้า มันต้องกดพร้อมกัน
คนดีไม่ได้ ไม่ถึง
กดคนเดียวก็ได้เวน
Yet they can't fly.
<laughs> อุ้ยมาแล้ว นี่ของจริงเลยนี่ของจริง
อะไรอ่ะ พี่มันเป็นปริศนา อย่า ไม่เอา
<laughs> อ่ะ
พี่อย่าดื้อพี่อย่าดื้อ ไม่เอา
อย่าดึง
มันไม่ดี ฟังผิด
พี่ มันใช่หรอ มันใช่วิธีนี้หรอ
ใช่
มันต้องใช้อันนี้หรือเปล่า เนี่ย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 อันเนี้ยฮะแม็ก
นะ เชื่อน้องเราเป็นสไปเดอร์แมนพี่
เดี๋ยวนะ อันนี้ประตูอะไรอ่ะ อ้าว <laughs> ปอสไปเดอร์แมน <laughs> สไปเดอร์แมนก็มาเมื่อกี้
มันคืออะไร
เฮ้ยช่วยไปดึงหน่อย
ไอ้น้องเจอว่า ช่วยอยู่
ดันมาดัน
ดันอยู่
อือ เออ ยังไงต่อ อ๋อตรงเราต้องเราต้องออกประตูทางนู้น อ่ะพี่ดึงให้ดู <laughs> ช่วยดึงช่วยดึงไม่ช่วยดึง เออนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
ไม่ไป no ทำไมเป็นคนอย่างนี้ฮะ
save save อ่ะ save แล้วไงต่อต้องดึงต่ออีกเหรอ
ไม่ไม่ต้องดึงเลยพี่ว่ามันต้อง มันต้องปีนพี่
ปีนอีกแล้วเหรอ
ใช่รอบนี้มันต้องปีน มันหลอกดาว
อันนี้ต้องดัน
ไม่มันหลอกดาว
อ๋อมันต้องขึ้นมันต้องขึ้น อย่างนี้แล้วก็เอาขึ้นอันนี้เราต้องปีนขึ้นนะครับ มันต้องปีนขึ้นอย่างนี้
ขึ้นไงวะ
แล้วก็ดันอันนี้ไป
พี่น้องขึ้นไม่ได้ กระโดด
<laughs> เอามือมามือมาเอามือมา มือมามือมา
เอา
มือมาเร็ว
เนี่ยโชว์ขึ้นอยู่
เอามือมา
โต ชูอยู่เนี่ยดิ พี่ตูนพี่ตูน
<laughs> เอาเร็วเร็วเร็ว ขึ้นมา
ตูน
เออ
แต่นี่มันทำ อะไรอ่ะ
save save แล้ว save แล้ว
ไหนพี่
<laughs> อันนี้ลากรถไฟนี่พี่รู้พี่รู้ลากรถไฟเว้ย ดึงดึงดึง ดึงดึงไม่ต้องโดดดิดึงดิ
ดึง เนี่ยดึงอยู่มือติดอยู่เนี่ยเห็นไหม
ว่าดึงมึงง่ายสุดแล้วเนี่ยดึงมึงง่ายสุดเลย ช่วยพี่ด้วย อันนี้พี่ขึ้นไม่ได้แล้ว เออพี่ขึ้นได้แล้วพี่ขึ้นได้แล้ว
ไออ๋อเก็ตแล้วเก็ตแล้ว มันต้องมีคนโดดตรงนี้ก่อนคนนึง
อ๋อเอาเดี๋ยวแม็กเข็นมา
<laughs> ทำไมน้องต้องเข็น
ถ้าเข็น
เข็นไม่เข็นมัน
ไปแล้วยา อุ้ย
มันยังไม่ถึงเลย
พี่ลืมกดโดด อือ ไปแล้วพี่ไปแล้วเข็นเข็นหน้าเข็นหน้าเข็นหน้า
ไปยัง โยเข็นโย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ พี่ไปแล้วนะ
ไหนวะ เดี๋ยว
<laughs> พี่ไปแล้ว
แล้วน้องอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ พี่ไม่รู้นะ นี่ไงข้างบนข้างบนเดี๋ยวพี่จะไปกดปุ่มตรงนั้น ต้องปีนตรงไหนอ่ะ ต้องดึงเหรอ อ๋อ ดึงมานี่ดึงมานี่ดึงมาดึงมา พี่ดึงไม่ไหวอ่ะ อ้าอ้าว
แล้วถ้าขึ้นมาไม่ได้อะพี่
คือ คือทำอะไรวะ
อย่าอย่า ขึ้นมาแล้วไม่
<laughs>
บาย โอ้ไอ้เนี่ย
แม่งเอ้ย
ลงไปเลย ทำหน้าที่พี่ชายน้องหน่อยพี่
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
ไปเข็นมันจะขึ้นไปกระเช้านู้นพี่ต้องเข็นตัวนี้
มันเข็นไม่ได้ก็เมื่อกี้ก็เข็นอ้ยู่อ่ะ
ได มันต้องเข็นตัวนี้
อ๋อเออใช่ใช่ แม็กขึ้นดิ
ยังไม่ขึ้นเลยพี่พี่จะลากไปไหน มีสักครั้งไหมที่ไม่ดีน้องเนี่ย
<laughs> ผมผมมันน่าดึง <laughs> ถึงยัง
ยัง นิดอ่ะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อ่ะ แล้วไงอ่ะ
พี่ปินได้ปะ
แม็กแม็กดึงหัวพี่ แม็กดึง
ไหนวะเอาน้อง
เอ้า
ใครดึงน้องลงมาวะ
เอ้า ไม่ได้ดึง <laughs> ไม่ได้ดึงเลย ไปแล้วนะ
รอด้วย
<laughs> เฮ้ยเสียงเกมมันหลอนจัง
กินไม่ได้อ่ะ จริงๆอ่ะ ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ ย้ายมันถึงนี่มา แล้วเราก็กระโดดข้ามไป
จุงมือจุงมือจุงมือ ผ่านพ้นไปด้วยกัน ไปหนึ่งต่อสาม
ป่ะพี่ไปก่อน
<laughs>
ไปคนเดียวดีกว่าไหม อ๋อต้องชูสองมือ
อือ อ่า
น้องมาเวล
ไปกัน
ไหนอะ
<laughs> เฮ้ยแม็กยื่นมือมา
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปเชีย นี่ทำอะไรอะ
โอ้ยมีกล่องว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีกล่องทับปุ่มกล่องทับปุ่ม
ปุ่ม ต้องทับปุ่ม
กล่องทับปุ่ม
แล้ว
เย
เป้ิด มันเซฟแล้วล่ะนี่กล่องอยู่นี่
เฮ้ยทำไมสารมัคคีกันจังวะ <laughs>
สองว่าเสียดีนะ ก็ยืนกันย่า ไอ้เจ้ากล่องอีกแล้ว ต้องมีคนไปกดลิฟต์
พี่ต้องไปกดลิฟต์ พี่ต้องไปกดลิฟต์ใช่ไหม
อ่ะพี่ขึ้นไปก็ได้ เฮ้ยเอากล่องไปด้วยกล่องไปด้วย อ่ะ
เอา <laughs> ลงมา
อย่า กดปุ่มก่อน แล้ว นี่ ออกไป
<laughs> ดึงไปดิดึงไป
เหี้ย
<laughs>
ทำไมเหี้ย ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
แม็กโดดลงไปเลยมัน save แล้ว save แล้ว warp มาได้
ไม่
แม็กพี่ทำคนเดียวไม่ได้อะ
เรื่องของพี่ อย่า
<laughs>
ทิ้งน้องดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่านมาได้ไงวะ
อะไรอ่ะ ขึ้นลิฟต์ดิ
แม็กกดปุ่มให้พี่หน่อย
ไม่กด
แป๊บหนึ่ง
ไม่กดแล้วมันไม่ติดอ่ะ
หรอ
พี่ลงมาคุยกับน้อง ก็ไม่มีแล้วทำไป
ไอ้สะพานมันไปแล้ว
ลงไม่ได้ ขึ้นขึ้น
โอ้ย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 
ลงลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มายัง
เลื่อนเลื่อนมาให้พี่หน่อย
ขาก็ต้องโดดกระโดด
เนี่ยโดดแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะ เอา แล้วพี่
ตอนนี้ตอนนี้พี่ปีนกล่อง
โดดลงมาทำไม
พี่ปีนกล่อง
มันดันไม่ได้ มันดันไม่ได้
พี่พยายามจับโอเคดันมาดันมา ไปเลยดันกลับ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 
โคตรใช้แรงงาน
อันแหละสอง โอ้ยล่วง พี่ล่วง
เอาขึ้น เร็ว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 เวลาไม่เคยรอใคร เหมือนใจเธอไม่เคยรอเรา
เอาเล ยถึงย่างถึงแล้วบอกถึงแล้วบอกพี่
ถึงแล้วถึงแล้ว
แล้วไปแล้ว พี่มาคนเดียวพี่มาคนเดียว
อุ้ย ล่วง
เอามาแล้วเหรอ
อุ้ยล่วง
มา มา โอ้ยจอดับ กูตกหรือเปล่าไม่ตก เอาแล้วทำไมไม่ปีนต่ออ่ะปีนดิเออ ปีน <laughs> แม็กช่วยพี่ด้วย <laughs> แม็กมาดึงพี่หน่อย
อุ้ย
ดึงพี่หน่อย
ฆ่ามันด้วยแหละแล้ว <laughs> เอามีรีโมทด้วยแหละ
Climbing higher. To get even higher, you need to jump before grabbing the
ดึงกู ก่อนเสียงมันดัง
นี่ไงเอารีโมทเอาไปเอาไป อ่ะยืนอยู่แล้ว
ดึงพื้นอยู่
จับมือฉันไว้อ่ะพี่
กูจะยืดมือไปยังไงเกาะอยู่เนี่ย
<laughs> ยืนแล้ว แล้วน้องไม่มีที่เกาะนะอยู่ติดพื้นอ่ะ
เออจับจับยังจับยังเออนั่นแหละเออ
<laughs> เหยียบน้อง อืดอืดอืด อืด อืด มัน มันไม่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยพี่ก่อนช่วยพี่ก่อน
อ้าขึ้นแล้ว
ช่วยพี่ก่อน
ฮะอะไรนะ
ดึงพี่ก่อน
ตัวแต่เป็กบ้าค้างไง
<laughs>
ปล่อยน้อง
ไปด้วย
ปล่อยน้อง
พี่ไปด้วย
มันขึ้นไม่ได้
พี่เห็นว่าน้องแข็งแรงไง
ปล่อยน้อง
เออขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
มันขึ้นเอ้ย
<laughs>
ฉันกระตุกเลย ปล่อยน้อง ปล่อยปล่อยเออเออขึ้นมาแล้ว
อุ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันมีประตูพี่โดนมาสิ
อ้าวแล้วไปไงต่อ
มันก็ต้องปีนขึ้นบนอยู่แล้วพี่
อ้า ตกอ่ะ เฮ้ยรอพี่ด้วยดิ อย่า เฮ้ยรถมันไหลเองอะ
ได้ไหนละ
พี่มาแล้ว อย่า
ไม่ถึง ถึงอ่ะ
โอ้ย
โง่ตีลังกาข้างหลังด้วยแหละ
เออพี่มาแล้ว อย่า <laughs> มันต้อง มันต้องมีคนยืนตรงนู้นคนหนึ่งใช่ไหม
ไปทีละคน ไม่น้ำหนักเราเท่ากันพี่
มันต้องไปพร้อมกัน
ไปทีละคนนอนไปต้องไปทีละคน
อือพี่รอด
มันต้องไปทีละคนไงก็ที่น้องบอกอะ
ฮ่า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  ทำอะไรหรอ มาเอามา
มันไม่ได้อ่ะ เซฟกัน
มือมามือมาเร็ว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 
โย
เร็ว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 เออ
เออ
เออ
เออขึ้นไงเออเดี๋ยว
เออ
เขียนเวลาตกปีน
<laughs>
มาได้ด้วย
พี่ไปด้วย
หยุด
โอ้ยแย่แล้ว
ปล่อย
พี่ปล่อยไม่ได้
ปล่อย
พี่ปล่อยไม่ได้
น้องขึ้นไม่ได้
พี่ปล่อยไม่ได้
ปล่อย เออ เออ
เอาพี่ขึ้นไปด้วย
เออ
เอาเร็วเอาพี่ขึ้นไปเอาพี่ขึ้นไป
เออ เออเออจับจับ มันจะล่วงทั้งคู่พี่
เอาพี่ปล่อยแล้วเอาดึงพี่หน่อยดึงพี่หน่อย
อ่ะ
ดึงพี่ก่อน
แล้วเราจะจับยังไง
ดึงหัวพี่ดึงหัวพี่ คนเมาปะเนี่ย โอ้โห
โอ้ย กินไหม
เมื่อกี้กูจะขึ้นได้อยู่แล้ว มันขึ้นไม่ได้เพราะมึงเนี่ยแหละ
กินมาแล้วนี่ไงยื่นมือจับแล้วเอา
อือ
ขึ้นดิพี่
ขึ้นไป ขึ้นไป
ขึ้น เอาอีกมือจับดิ
จับอะไรอะ
มือจับจับมันนะเออ
อ๋อ โอเค
เออ ไม่เอา
ขี่คอไป
เอ้ย
ไปครับ
ได้ปะวะ
ไปครับแม่แม่ไปครับ
น้องขึ้นมาพี่เสียรอบก่อนพร้อมนะหนึ่ง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
สองสาม หนักพี่หมา หนักพี่หมา อือ ตัวโกงนะเนี่ย
ขี่คอขี่คอไปกัน ทำไมแค่นี้ไม่ไหวหรอ
ประตูด้วยแหละ
อ๋อบ้านเรานี่ว่ะเนี่ย ไม่เปิดประตูได้ด้วยเหรอไม่ดันเข้าไปอ่ะ
เปิดถ้าต้องเปิด
อุ้ยนั่งดูทีวีเหรอ
อุ้ย มีทีวีด้วยแหละ ไม่เอาไม่ชอบทีวีจอใหญ่อุ้ยกระจกแตก
อุ้ย อุ้ยบ้านแตก
อุ้ยอุ้ยโอ้โห ปล่อยน้องน้องไม่เอาทีวีตัวนี้
แม็กทำกระจกแตกอ่ะ
ก็มันเกะกะ เอาเอามันไปไกลๆ เอาต่อไปเราต้องหาที่ออกพี่นี่ทางออกทางออก เนี่ยเอามือจับยังไม่เห็นแตกเลย อย่า อย่า อย่า
พี่ขอ ขอเอาหัวไปโขกกระจกทิ้งได้ไหม
มันไม่แตก มันไม่แตก เราต้องเปิดประตูพี่
ไปไปกัน ขี่คอ
แต่ประตูมัน
<laughs> ไปกัน
พร้อมนะ
พร้อมพร้อม
ชัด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 กันหนึ่งสองสามปิ๊ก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 
<laughs> เย
เย้
้
ไม่นะ อุ้ย
เฮ้ย กูเผลอไม่ได้เลยใช่ไหม
เราจะต่อ part หน้ากันนะครับ อย่า ลืมนะครับ
See you again ครับผมทุกคนฮะ เรามาเจอกันใน part ที่สาม สี่ ห้านะครับผม
ไป
ไปครับลาก่อนครับ ลาก่อนครับ อย่ากอ
โอ้ย
ลาก่อนครับผม
เย้